มาทานมื้อเช้าด้วยกันจ้า วันนี้นะคะที่บ้านแอดรัญญานะคะ มีเมนู ต้มจืดนะคะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับกับปลานิล ฉู่ฉี่ปลานิลนะคะ อันนี้แอดก็ ทำสองเมนูนะคะสองคนกับแม่นะ ยามเช้า ใครยังไม่ได้ทานก็มาได้เลยนะคะใครอยากทาน เมนูฉู่ฉี่ปลานะคะ ตามมานะคะ เช้านี้ที่บ้านแม่ที่อ่างทองนะคะ มาทานด้วยกันจ้ะ ก็ที่นี่นะคะ กับข้าวมัน หาซื้อยากนะ เพราะว่าบ้านแอดมัน อยู่ไกลจากตลาด ไปตลาดก็อยู่ที่ประมาณ 9 กิโลได้ไหมแม่ ตลาดโพธิ์ทองเนาะ อันนี้แอดซื้อแบบมาจากปทุมนะเนี่ย แล้วก็แอดใส่ลังโฟมมาพวกหมูสับพวกอะไรอย่างเงี้ย เต้าหู้แอดก็ซื้อยกแพ็คมานะคะ ยกแพ็คยกแพ็คมาเลย แพ็คหนึ่งมันจะมี10หลอด แล้วก็หมูสับก็ซื้อเป็นมันจะเป็นถุงถุงละโล แล้วก็น่องไก่ที่แอดซื้อมานะคะ แล้วก็พวกผักเป็นบางอย่าง พอกะว่า ปลาทู5เข่ง <laughs> ซื้อปลาทูมา5เข่ง ก็ทำเป็นแพ็คแพ็คละ5เข่ง แต่หน้าบ้านแอดอะมันจะมีแม่ค้าแบบชาวบ้านเขามาส่งผักไงแล้วก็ แบบ มันจะราคาถูก แล้วก็พวกเต้าหู้พวกเนี้ย ถ้าเป็นตามตลาดท้องตลาดทั่วไปเขาจะขายกันอันละตกเท่าไหร่เมื่อก่อนมัน8นะตอนหลังน่าจะเป็น10บาทนะคะ นี่แอดซื้อมานะคะ10หลอดมันอยู่ที่62บาท ก็ตกแค่ราคาหลอดละ6บาทเศษๆเองมันถูกอะค่ะ ก็ทานไปทำทานไปได้แบบ ประมาณ ก็น่าจะวันพรุ่งนี้น่าจะได้เนาะ ปลานิลก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งแอดว่าจะไว้ต้มยำให้แม่ทานพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็มีพวกปลาช่อน แต่ว่าแอดว่าเขาแล่มาแล้วนะแอดว่าจะแช่น้ำปลาแล้วทอดให้แม่ทานพรุ่งนี้ ก็วันนี้ก็จะมีเมนูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเย็นก็จะมี ตอนเย็นก็จะมีเสริมอะไรเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนเย็นไม่อยากให้แม่เขาทานพวกหมูพวกอะไรแต่ปลายังได้นะคะ เพราะว่าแม่แก ลำไส้ไม่ดี ผ่าตัดตัดต่อลำไส้เป็นลำไส้ตันนะคะ ก็มีผลข้างเคียงมาจากที่แม่เขาไปรักษาฉายแสงโรคมะเร็งอะ มันทำให้แบบ ลำไส้แล้วก็เป็นพวกพังผืดอะไรเงี้ยเกาะ ก็เลยแบบทานอาหารแบบต้องข้าวต้มอะค่ะเนี่ยเป็นข้าวแบบนิ่มๆอะเหมือนข้าวเละอะค่ะแต่แอดไปต้มแล้วแบบพอมันแม่เขาชอบไม่ชอบทานเป็นน้ำเขาชอบทานแห้งๆมันก็เหมือนเป็นข้าวแฉะนิ่มๆอะนะคะก็ทานกับข้าว <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดขอตัวทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า